คลอดแล้วจ้า น้องนาวาลูกชายคนแรกของอี๊ดโปงลางสะออน คลอดแล้วครับ รอคอยการมาของลูกชายครับ อย่างน้องนาวามาพักใหญ่ ในที่สุดครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอี๊ดโปงลางสะออนครับ หรือสมพงษ์คุณาปฐมก็คลอดออกมาแล้ว ซึ่งคุณพ่ออี๊ดนั้นครับขอโพสต์ภาพโชว์พร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า ยี่สิบเจ็ดทับเจ็ดทับหกสาม ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเรา เป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายจริงๆครับ แฮชแท็กน้องนาวา แฮชแท็กขอบคุณพระเจ้า แฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจครับ แฮชแท็กขอบคุณคุณภรรยา งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือสองสาวอย่างลูลูลาล่าอาสยามครับ อดีตสมาชิกวงโปงลางสะออนนั่นเอง ที่เข้ามาคอมเมนต์ครับว่า เย่เย่เย่ดีใจต้อนรับสมาชิกตัวน้อยๆ แฮชแท็กนาวาลูกพ่ออี๊ด แม่น้ำลุ้นกันมาตั้งแต่เช้า มาแล้วเย่เย่เย่แข็งแรงนะหลานอา น่ารักน่าชัง ปลอดภัยแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะจ๊ะ คุณพ่ออี๊ดยิ้มหน้าบานมาก พร้อมกับเอ่ยปากชวนกันเลยว่าต้องเตรียมซื้อของขวัญไปรับขวัญหลานอย่างแน่นอน ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับหนุ่มอี๊ดโปงลางสะออนและครอบครัวกันด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ